อ๋อยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยอะเนาะแต่สนุกดีว่าไหม
เออ ใช่โอ้คุ้มมากเลยพี่มาทริปนี้
<laughs> เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนเสื้อกันเนี่ยนะตอนแรกก่อนที่เราไปเล่นเรามีเช็คความเครียดใช่ไหมพอกลับมาเขาจะเช็คความเครียดของเราอีกรอบหนึ่ง
โอ้ ฮะ อืม ตะดาม
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องอาหารนุปุรินะคะเป็นห้องอาหารที่อยู่ในโรงแรมที่เราพักนี่แหละ
ครับ
และเมนูพิเศษสำหรับวันนี้โอ้โหวันนี้ไปทำกิจกรรมมาเยอะมากก็ต้องแบบมื้อเย็นนี่พิเศษพิเศษหน่อยถ้าเกิดเพื่อนๆมาช่วงในฤดูหนาวเนี่ยก็จะได้กินแบบที่พวกเราทานนี้เลย
อืม อ่า
อันนี้จะเป็น main dish นี่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อ4แบบที่แบบดังในฮอกไกโดเลย
มีอะไรบ้าง อ่า ครับ
อันนี้เห็นไหมอันนี้จะเป็นซี่โครงหมูจากชิเรโตโกะอร่อยแน่นอนอันนี้จะเป็นเนื้อเห็นไหมโหลายพอยเลยอันนี้จะเป็นเนื้อที่ชื่อว่าโทคาจิวากิว
นี่มีชื่อเสียง
ใช่แล้วอันนี้โด่งดังมากและอันนี้ก็จะเป็นไก่ไก่ก็มาจากเมืองเดียวกันกับหมูเลยคือไก่จากชิเรโตโกะเหมือนกัน
อืม โอ้โห ต่อไปครับ
และก็อันสุดท้ายนี่ก็คือเนื้อแกะ
โอ้ย
แล้วก็อันนี้นี่ไม่ใช่เนยนะเป็นชีสจากฮอกไกโด
เป็นไร โอ้ย
ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
แหลมเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยที่เรามากินเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นอาหารประเภทไหนพี่
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเทปปันยากิ
เทปันยากิ
ใช่เพราะว่าเทปปันเนี่ยนะคะมันก็คือเหมือนกับว่าแปลว่าแบบ plate ก็คือแบบเป็นแท่นแบบ กระทะเหล็กอ่ะกระทะแบนๆอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าเทปปันแล้วก็ยากิก็คือเอามาย่างตรงตัวเลยเทปปันยากิ
อ่า อ่า แล้วถ้ามันเป็นแบบที่ปิ้งย่างเหมือนกันนะแต่มันเป็นแบบตะแกรงอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือน
ถ้าเกิดว่าตะแกรงมีหลุมลงไปที่มันมีซีกๆลงไปข้างล่างเนี่ยอันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ายากินิกุ
อ่า ยากินิกุ
ใช่แล้ว
อ๋อมันไม่เหมือนกัน
คนละแบบคนละแบบ
อืม
โอ้โหพี่ว่าอาหารเต็มโต๊ะขนาดนี้เราเริ่มกินกันเลยดีกว่ามั้ย
ดีครับพี่
หิวแล้วว่า
อ่ะ
เพื่อนๆอุ้มลุยเลยนะไม่ไหวแล้วอิตาดากิมา
อิตาลากิมัส อ่า
หยิบเล
พี่เอาชีสผมเอาเนื้อ
ย
อืม มันนิ่มมากพี่ดูไม่เหมือนเนื้อเลย คือเข้าไปเลยปุ๊บ
แบบเคี้ยวแล้วกัดเลยละลายเลยค่ะ
คือมันโอ้โหมันพองในปากมันฟูในปาก
อื มอืม
นิ่มเนื้อนิ่มหวาน
อืม มาเดี๋ยวพี่ลองชีสบ้างนี่ถ้าเป็นชีสนะพี่ไม่อยากจะจิ้มกับเลยพี่อยากจะกินรสดั้งเดิมของมันเลย
อ่า อ่า
นะ นึกว่าลูกชิ้น มันเด้งเลยอ่ะต่อให้ขึ้นอีก3 โลก็เอามาเลย กับอีก5 แผ่น
<laughs> จัดต่อเลยไหม
อร่อยอร่อย
จัดต่อเลยไหมงั้นผมขอลองเนื้อแกะ
เอาเลย แกเอาเนื้อแกะงั้นพี่เอากระดูกหมูจากชิเลโตโกะ
ซี่โครงใหญ่ๆโอ้โห
โอ้โห ดมกลิ่นไปก่อน ยังไม่สุกหอม ได้แล้
อ่า
ว
เนื้อแน่น มีความหวาน ไปได้กลิ่นแกะนิดๆ
แต่ว่าไม่ได้แบบว่าฉุนใช่ไหม
ไม่ฉุนเลย
โอเคเนื้อหมูจากชิเลโตโกะของพี่ได้แล้ว แล้วตัดแบ่งให้กินนะ
แหม
เอาไป
ปึ๊บ
แชมป์
ยังไงครับ
เอาคืนมา ไม่ให้แล้ว
กินให้หมดก่อนในจานตาผมบ้างละขอแบบไม่จิ้มอยากแบบได้รสชาติของเนื้อหมูจริงๆว่าจะเป็นไง
เอาเลย
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง
อืม
แบบเนื้อหมูเนี่ยมันหอม
อืม อืม
นุ่ม
อืม
หวาน
อืม
ลงตัว perfect
แกกินของฉันไปแกเอามาคืนด้วยเลยมันอร่อย
พี่อุ้ม
ฮะ
มื้อนี้เนี่ยแน่นมากๆเลยสุดยอดมากๆเลยพี่
อืม ชอบเลยใช่ไหม
ชอบเลยฮะเวลาแบบกินของแบบกระทะร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบข้างนอกก็เย็นๆอย่างเงี้ยกินอะไรอุ่นๆเนี่ยมัน
อืม อืม
เฮ้ยมันดีนะ
พี่ว่ามันจะดีกว่านี้นะ
ฮะ
มันต้องตบท้ายด้วยออนเซ็น
เอ้ ย จะได้
นะออนเซ็นกันสัก10
ฮะ
นาที15 นาทีโอ้โหหลับสบายไม่ต้องฝันเลยเอาวะ
ชอบเลยเอ้า
เดี๋ยวกินเสร็จก่อน
โอเคงั้นกินกันต่อเลยดีกว่า
โอเคเพื่อนๆรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปออนเซ็นกัน มากินเสร็จอิ่มๆมันต้องออนเซ็น
ถูกต้องครับพี่
เนาะว่าแต่เอาเสื้อใส่เกงไหม
ทำไม อ้าวก็ผมเป็นคนเรียบร้อยอะทำไมอะครับ
ตอนนอนนี่ใส่ด้วยนะอย่างเงี้ย ดึงให้ตึงๆเลย
จัดเต็ม
นี่ที่นี่นะมันจะเป็นเหมือนกับเป็น
อ่า
private onsen เราดูยังไงว่าเอ้ยเราเข้าได้หรือเขาไม่ได้
ครับ อืม
ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นสีแดงแบบนี้แสดงว่ามีคนเข้าอยู่
มีคนใช้อยู่อืม
ใช่ถ้าเกิดขึ้นสีดำแบบนี้ก็แสดงว่าว่าง
อ่า
นี่เลยคลิก
คลิกอืม
มีคนเข้าแล้ว
อ่า
แค่นี้ไป
โอ้ พี่อุ้มครับ ตั้งแต่เข้ามาพักในโรงแรมนี้เนี่ยก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยโรงแรมนี้มันน่ารักนะแบบรู้สึกบรรยากาศให้ความสบายความอบอุ่นอะไร
ใช่ก็อย่างที่พี่แชมป์ถามพี่ไงตอนที่อยู่บนภูเขาอะจำได้ปะว่าทำไมแบบสามอย่างเราถึงจะต้องมาที่ภูเขา
อืม นะ
ASAHIDAKE ที่นี่
อืม
พอมาพักที่โรงแรมนี้พี่ก็อยากจะให้แบบสามอย่างที่คุณควรจะมาพักโรงแรมนี้ด้วยเหมือนกัน
อืมอะไรบ้าง
อย่างแรกที่พี่รู้สึกเลยคือตอนที่เราเข้ามา
ครับ
โรงแรมมันจะรู้สึกว่า relax ผ่อนคลายเหมือนได้มาพักผ่อนจริงๆด้วยบรรยากาศห้องหรือว่าแบบว่าตรง
ใช่
living room อะไรต่างๆนี่มันโอเคมากๆเลยอย่างที่สองที่เราทานกันเมื่อตอนมื้อเย็นเขาคัดแต่ของดีๆจากฮอกไกโดทั้งนั้นเป็นของที่แบบขึ้นชื่อจากเมืองนั้นเมืองนี้ในแถบฮอกไกโดนี่คือเอามาให้เราทานทั้งหมดเลย
ใช่ อ่า ถูกต้อง โอ้อันนี้โดนมาก
เนาะแล้วก็อันสุดท้ายเลยก็คือที่นี่ออนเซ็นดีมากดีมากเพราะอะไรเพราะว่าอยู่บนภูเขา ASAHIDAKE เลยภูเขา ASAHIDAKE เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆโรงแรมเนี้ยอยู่ตรงกลางภูเขาไม่ได้อยู่ตรงตีนนะอยู่ตรงกลางภูเขาเลยพอน้ำแร่หล่นลงมาปุ๊บอ่ะก็จะมาเจอโรงแรมนี้ก่อนได้ใช้น้ำแร่ก่อนใครนี่มันโห
อืม
สุดจะฟิน
ทริปนี้นี่
แร่ธาตุดีๆนี่อยู่ที่ตัวเราหมด
ใช่ทริปนี้นี่เป็นอะไรที่สุดๆเลย
อืม
อิ่มกายสบายใจทุกอย่างครบ
อืม สบายเนาะ
ใช่ชิลมาก
ไอติมอร่อยจัง เป็นไงมั่งสำหรับวันนี้
จัดเต็ม
เปรม
เปรมครับทริปนี้สุดยอด
ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะดูแบบเราสองคนแล้วก็อยากจะเที่ยวตามเรานะสามารถที่จะเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของรายการนะคะหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางต่างๆรถตู้หรือว่าจะเช่าโรงแรมเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อได้ทาง Japan Holiday นะคะ
วันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอตัวละกันนะครับผม
ใช่ เพราะว่าออนเซ็นแล้วแบบโหรู้สึกง่วงมากเลย
ใช่รู้สึกสบายตัวอยากจะนอนละทิ้งตัวลงนอนเหลือเกิน
เนาะ ได้เลยเดี๋ยวติดตามกันได้ในอาทิตย์หน้านะคะพวกเราสองคนยังเที่ยวในฮอกไกโดกันอยู่แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันนะคะ
ครับผมสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ